สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนๆชาวเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีทุกคนเลยนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนต์เข้ามาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก่อนที่เราจะไปดูอีเวนต์นะครับผมลุงก็ต้องขอกล่าวคำว่าสุขสันต์วันสงกรานต์ก่อนเลยนะครับผมขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับผมอะไรที่เป็นเรื่องร้ายๆเลวร้ายนะครับผมก็ขอให้ไปรอยกับกระทงไปเลยเนาะรอยกับกระทงไปเลยนะครับผมโอเคเรามาพูดถึงอีเวนต์ของเรากันต่อเลยกันดีกว่านะครับผมอีเวนต์ของเราในวันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์ที่เกี่ยวกับตัวละครนะครับผมแล้วก็ตัวละครที่เข้ามาในวันนี้ก็น่าจะโดนด่านิดหน่อยแหละแต่ก็ต้องยอมรับผลของการกระทำนะครับผมน้องตัวที่เข้ามาใหม่มีชื่อว่า น้องไดออล Evolution นั่นเอง เงียบกริบ เปลี่ยนจากสีเขียวให้กลายเป็นสีส้ม เป็นแซลมอนนะครับผมกลายเป็นน้องแซลมอนแล้วก็เปลี่ยน skill อันแสนจะโหด ให้กลายเป็น skill ที่แสนจะอ่อนแอโอ้โหไม่โดนด่ายังไงไหวนะครับผมเริ่มจาก skill แรกกันก่อนเลยดีกว่าเนาะ skill แรกนะครับผมเมื่อน้องทำการก่อสร้างสามหลังนะครับผมมีโอกาส 50% เนาะย้ายกลับลงมาในตำแหน่งที่ยืนอยู่นะครับผมบวก 10% เมื่อไม่แสดงผลพร้อมกับเมื่อเราตกมายังเมืองของเรานะครับผมมีโอกาส 65% เนาะที่จะล็อกค่าผ่านทางแล้วก็คูณค่าผ่านทางเมืองของฉันทั้งหมดนะครับผมแบบสุ่ม248นะครับผม5แปลนอะไร แปลนจรวดแปลนยานจรวด ก็เอาใส่มาให้นะครับผมขอบคุณครับแล้วก็อีกหนึ่งความสามารถนะครับผมที่เหมือนจะโดน nerf ด้วยเนาะก็คือเมื่อน้องทำการก่อสร้างนะครับผมมีโอกาส 50% ที่จะชาร์จหยดน้ำของน้องเนาะเมื่อชาร์จหยดน้ำของน้องนะครับผมครบ3หยดปุ๊บนะครับผมน้องก็จะผุดเถาวัลย์องุ่นนะครับผมบนทุกพื้นที่ของเรานะครับผมแล้วก็ดักจับ 80% อยู่นาน1 turn อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ skill ที่เป็น skill ดาวถือว่าเป็น skill evo นะครับผมก็คือเมื่อศัตรูนะครับผมทำการตกมายังเมืองล็อกของเรานะครับผมศัตรูก็จะมีโอกาส 65% นะครับผมที่จะละเว้นการยกเว้นข้ามผ่านทางแล้วก็ในตอนนี้นะครับผมที่ 65% ติดแล้วศัตรูใช้การนางฟ้านะครับผมมีโอกาส 80% ที่จะตัดการนางฟ้าของศัตรู ดูดิ ดู ถ้าเกิดว่าใส่มาเป็นปืนฟองสบู่ปีศาจอะ ถ้ามันยังมีความสามารถฟองสบู่อะอาจจะไม่โดนด่าขนาดนี้ไงแต่อันเนี้ย ตัวละคร Evolution นะตัวละคร Evolution ที่ย้อมสีทำไมไม่ใช้ชื่อว่าไดออนสีเพลิงอันนี้จะไม่โดนด่าเลยนะครับผมมันคือตัวละครย้อมสีเนาะตัวละครย้อมสี skill จะอ่อนแอก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่เนี่ยขึ้นชื่อว่าตัวละคร Evo อ่ะอ๋อแล้วเดี๋ยวก่อนเซิร์ฟเกาหลีเตือนไว้ก่อนเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเอา skin ไม่ใช่สิเอาดิออนไป Evo อย่าใช้สีแดงเป็นเด็ดขาด อย่าหาทำนะครับผมเพราะว่าเอามาลงเซิร์ฟไทยแล้วโดนด่านะครับผมอย่าให้ไปโดนด่าในเซิร์ฟเกาอีกนะครับผมอย่าใช้สีนี้ อย่าเด็ดขาดเนาะวิธีการหาอาจจะง่ายก็ได้ไม่ง่ายนะครับผมวิธีการหานะครับผมเมื่อกี้ไม่รู้ว่าจะด่าอะไรอีกลืมไปละอ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการหาก่อนนึกได้เดี๋ยวจะด่า โอเควิธีการหานะครับผมเราสามารถหาน้อง ไดออลอ๋อจำได้ละนี่พอเห็นไดออลปุ๊บ ก็จำได้เลยนะครับผม Dark ไดออลของเราอ่ะ ที่อยู่เซิร์ฟไทยแล้วโหดอ่ะเพราะว่าความสามารถในการก่อสร้างนะครับผมในการก่อสร้างหยดน้ำอ่ะมันตั้ง 70% ซึ่งมันเยอะมากเซิร์ฟเก่ายังแค่ 50% เลยอันเนี้ยเป็นตัวละครแรกนะครับผมที่โดน buff เปอร์เซ็นต์ความสามารถขึ้นมาเยอะขนาดนี้ แล้วก็ทำให้ Dark ไดออลอ่ะเป็นตัวละครที่น่ารำคาญมากก็คือก่อสร้างปุ๊บติดเถาวัลย์แล้วเมืองเยอะอีกแล้วมีเมืองผุดอีกเถาวัลย์ก็เยอะอีกแลนด์มาร์กก็เยอะก็คือโดนดักจนตายนะครับผมพอมาถึง Evo Dial อ่ะมันลดลงเหลือแค่ 50% น่ะซึ่ง มันจะออกไม่ออกก็ไม่รู้อ่ะแล้วกระดานทั้งหมดอ่ะเมืองก็มีอยู่แค่นั้นอ่ะเราจะก่อสร้างเมืองไปได้มากแค่ไหนกัน ใช่ไหมเดี๋ยวสร้างเดี๋ยวก็เป็นแลนด์มาร์คเดี๋ยวสร้างเดี๋ยวก็เป็นแลนด์มาร์คอ้าวไม่มีเมืองให้สร้างอ้าวไม่มีสวนองุ่นอ้าวเขายังไม่ล้มอ้าวล้มเองนะครับผมอันเนี้ยคือข้อเสียเนาะของเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับผม ไม่อยากพูดเลย เซ็ง เซ็งมากเปลี่ยนได้ไหมเป็นไดออลสีเพลิงได้ไหมไม่เอาอีโวไดออนได้ไหมเสียความรู้สึก วิธีการหานะครับผมเราสามารถหาได้จากการหาบัวรดน้ำของน้องนะครับผมทั้งหมด5อันเนาะแล้วก็เอามาแลกแต่ถ้าเกิดว่าเรานะครับผมไม่อยากได้ Evo Dial เราก็เอามาแลกเป็น Sweet Chiel ที่ Evo ก็ได้นะครับผม เดิมทีน้องชื่อ Sweet Chien ไม่ใช่เหรอ ตอนนี้ใส่ Evo แล้วเหรอ ว้าวเฮ้ยเรามีตัวละคร Evo มานานแล้วนี่ ว้าว <laughs> ทำไม GM ทำแบบนี้ เฮ้ยแล้วก็วิธีการหานะครับผมเจ้าฝักบัวนี้เนาะเราสามารถหาได้จากการสะสมกระเป๋าของน้องนะครับผมเสื้อของน้องแล้วก็กางเกงของน้องทั้งหมดล้วนเป็นสีส้มนะครับผมแล้วก็เอามาแลกบัวรดน้ำสีส้มเนาะสะสมบัวรดน้ำสีส้ม2อันนะครับผมเอาไดออลที่แสนโหดไปได้เลย แต่ว่าเป็นไดออลธรรมดาไม่ใช่ Dark ไดออลว่า ไดออลธรรมดามันก็ 50% เหมือนกันนะเราไม่สามารถหา Dark ไดออลได้จากอีเวนต์นี้หรอ โห อะไรกันครับเนี่ยอยากได้ Dark ไดออลมากกว่า เอาเป็นว่าอีเวนต์นี้ก็มีแค่นี้แหละแล้วก็ตัวละครก็ สวิชเอ็นก็น่าหาเหรอไม่นะลุงคิดว่าไม่นะ ก็เป็นตัวละครพักเนาะอ่ะถ้าอีเวนต์ไม่ทำนะครับผมเรามาทำกิจกรรมก็ได้ก็เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับ สงกรานต์นะครับผมเมื่อเราเล่นแผนที่ arena นะครับผมที่เป็นแผนที่ arena ธีมฤดูใบไม้ร่วงด้วยเนาะเราก็จะได้รับนะครับผมอันนี้มานี่การ์ดดอกบัวนะครับผมสะสมดอกบัว1อันนะครับผมเราก็เอามาแลกเป็นจันเจ้าได้เลยเนาะแต่ในครั้งนี้นะครับผมน้องจันเจ้าได้เข้าคลินิกมาแล้วนะครับผมทำให้น้องขาวขึ้นกลายเป็นจันเจ้าอีโว ไอ้นั่นก็ย้อมสีเป็นสีแดงสีส้มอันนี้ก็ เปลี่ยนสีให้ขาวขึ้นกลายเป็นอีโวโอ้ยปวดหัว ความสามารถของน้อง เหรอไปดูกันก่อนนะครับผมอาจจะโหดขึ้นก็ได้ อาจจะโหดกว่าเจ้าน้องแซลมอนนี้ก็ได้ โอเคน้องจันเจ้าสีขาวนะครับผม <laughs> ความสามารถก็คือเพิ่มอัตราควบคุมลูกเต๋าแม่นยำนะครับผม 53% เนาะแล้วก็เมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือว่าอัปเกรดแลนด์มาร์คมีโอกาส 40% ที่จะทอยเต๋าต่ออีก1ครั้งนะครับผมแล้วก็ความสามารถ ดาวนะครับผมหรือความสามารถ EVO เนาะก็คือยกเว้นข้ามผ่านทางเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามตั้ง1ครั้งแน่ว้าวซ่า แล้วก็เมื่อก่อสร้างนะครับผมมีโอกาส 70% ที่จ่ายค่าก่อสร้างแลนด์มาร์คคูณ 10 นะครับผมแล้วก็สร้างแลนด์มาร์คเนาะเมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส 60% ที่จะรับ marble 3 เท่า รับ marble 3 เท่า คูณ 10 เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เอ้ย น้องอันนั้นหรือเปล่า น้องที่มีหลายเวอร์ชันน่ะ น้องที่ขายในเนี้ย น้องที่ขายในลูกอมดาวให้กับผู้เล่นใหม่อ่ะ เนวาน่าที่ถูกปลุกนี่ เหมือนจะอ่อนแอกว่าเนวาน่าที่ถูกปลุกด้วยแต่เนวาน่าหายไปไหนนะครับผมลุงต้องการตัวน้อง หายไปละช่างมันเถอะเอานี่ไงเนี่ยเนวาน่าเป๊ะ โอ้ แล้วเขาก็มีความสามารถนี้กันหมดแล้วอ่ะ GM แล้วจะเอามาแจกทำไมอีก ใช่ไหม แต่เนวาน่าไม่มีควบคุมเต่า ทำไมวันนี้มีแต่เรื่องให้ถอนหายใจนะครับผม อ่ะแล้วเราก็อย่าลืมนะครับผมเอาสิ่งที่เราถอนหายใจออกมาทั้งหมดเนาะลอยกับกระทงในวันนี้เลยนะครับผม อ่ะมีไว้สะสมก็พออีเวนต์นี้ไม่มีอะไรมากไปข้ามไปลอยกระทงกันทุกคนถ้าใครจะเล่นประทัดนะครับผมก็ระมัดระวังในการเล่นหน่อยก็แล้วกันเนาะแล้วก็ใครจะไปลอยกระทงนะครับผมก็ระมัดระวังดีๆตกน้ำตกท่าไปมันไม่คุ้มนะครับผมสำหรับในวันนี้ก็ขอให้มีความสุขกับเทศกาลวันลอยกระทงนะครับผมไม่ต้องมีความสุขกับเกมเศรษฐีหรอกเนาะหยุดเล่นไปสักวันหนึ่งนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปละ จุ๊บๆ